คนเข้าแถวรอซื้อกุ้ดชี่ ทั้งรอซื้อแล้วก็รอเข้าไปชมเฉยๆ ที่ Woodbury Outlet นิวยอร์ก อเมริกา ช่วงโควิด เขาจะให้เข้าทีละคน ทีละคน ทีละคน แล้วก็ยืนรอตากแดด แต่คนก็รอนะ คนก็รอ คนก็รอที่จะเข้า เชื่อไหม คนก็รอ เนี่ย Gucci famous, how popular. And somebody says COVID, nobody have money, but look at the line. How many people on the line for the Gucci? And still waiting. So hot.